เข้าสู่การลงทุนกับ Money Wise นะคะแล้วก็ดิฉันนินาเริ่มรู้ค่ะ และการเงินการลงทุนจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่า Big C ค่ะ ยึดหัวหาดเรื่องข่าวที่ต้องตามกระแสกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใครที่ติดตามหุ้นตัวนี้จะรู้นะคะว่าทางกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างคาสิโนที่ฝรั่งเศส ประกาศจะขายกิจการในส่วนที่เขาถืออยู่นะคะประมาณ 58 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะทั้งในเวียดนามแล้วก็ในประเทศไทยเลยทำให้บรรดาผู้ที่สนใจกลุ่มค้าปลีกนี่ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะต่างจะสนใจค่ะที่จะเข้าไปถือหุ้นบิ๊กซีความน่าสนใจของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง และไฮไลท์สำคัญก็คือราคาค่ะ เพราะวันนี้ราคาของเขาขึ้นมา new high ด้วย เราไปดูกันเลยค่ะ เพราะว่าราคาช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ กราฟเนี่ยโอ้โหเรียกว่าชันขึ้นมาตั้งแต่เปิดทำการซื้อขายเลยค่ะ แต่ความจริงถ้าไล่ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยราคาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ วันนั้นก็พุ่งทะลุเกือบจะทำ new high ไปแล้ว แล้ววันนี้เป็น new high ในรอบ1ปีของเขาแล้วค่ะ ปิดราคานะคะ ช่วงครึ่งเช้าค่ะ ประมาณ 241 บาทค่ะ บวกขึ้นมาได้ประมาณ 15 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดย้อนดูนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยราคาสูงสุดไปแตะที่ 247 บาท ก็เรียกได้ว่า แรงเก็งกำไรนะคะ แล้วก็วอลุ่มเนี่ยขึ้นมาพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ยังคงมีต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดดูจากกราฟตรงนี้แหละค่ะสะท้อนนะคะว่ามีการคาดการณ์กันนะคะว่าราคาการซื้อหุ้นตัวนี้น่าจะพุ่งขึ้นไปสูง เพราะเขามีบทเรียนกันนะคะว่าก่อนหน้านี้บิ๊กซีเคยซื้อคาฟูแล้วก็เครือ CP นะคะก็เคยเข้าไปซื้อกิจการแม็คโครมาแล้ว ตรงนี้ก็เลยมีค่า PE ที่เขาเอามาเปรียบเทียบกันด้วยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Money Wise นะคะเอามาลองเปรียบเทียบกันให้ดูค่ะจากหลายๆโบรกนะคะ แล้วก็เผื่อจะเป็น guideline ให้คุณผู้ชมได้ เพราะแต่ละโบรกที่เขาก็คิดราคาบนพื้นฐานที่แตกต่างกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ รายแรกนะคะที่มีการออกมาสำรวจ survey ราคาที่อาจจะมีการเคาะซื้อนะคะสำหรับกรณีบิ๊กซีจะขายให้กับบรรดาผู้ที่สนใจต่างๆค่ะ เริ่มกันที่บล.ธนชาตนะคะ ให้ที่ราคา 181 บาท และก็สูงสุดของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไป 231 บาท ถ้าดูจากตรงนี้ยังถือว่าต่ำกว่าราคาในกระดานมากเลยนะคะ โอกาสเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากเขายึดจากค่า PE ค่ะ การขายกิจการของกลุ่มค้าปลีกรายอื่นๆ ดังนั้นจึงมองภาพตรงนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ราคาพื้นฐานของ Big C เนี่ยก็มองไม่ได้สูงเท่าไหร่ด้วยค่ะ ให้แค่เพียง 255 บาท อันนี้บวกกับการเติบโตเขาในปีนี้ไปแล้วนะคะส่วนบริษัทหลักทรัพย์ ดีบีเอส Vickers ค่ะ บอกว่าถ้าคิดจากราคาที่มีกระแสข่าวหนาหูออกมานะคะ บอกว่าจะขายที่ 260 ถึง 300 บาทต่อหุ้นเนี่ย เอาอะไรมาคำนวณตรงนั้น เขาบอกว่าตรงนี้เป็นราคาที่บวกการเก็งกำไรจากราคาพื้นฐานขึ้นไปแล้ว และโอกาสจากราคาที่เป็นกรอบตรงนี้จะเพิ่มขึ้นไปในช่วงนี้นะคะ มีสูงนะคะ อาจจะไปถึงบวก 15 ถึง 33% นี่แหละค่ะ ก็เป็นผลทำให้ราคาช่วงนี้จะสวิงค่อนข้างแรงนะคะ อีกเจ้าหนึ่งค่ะ เป็นเคสที่ราคาต่ำสุดเท่าที่มันนี่ไว้ไปสำรวจดูเลยนะคะ บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะ ให้ราคา 164 บาทต่อหุ้นค่ะน่าจะเป็นราคาที่บริษัทจะมีการเคาะขายออกมาเรียกว่ามองต่ำสุดในช่วงนี้เลยนะคะพอเขาบอกว่าการขายเนี่ยบางรายบางเจ้าที่ประกาศออกมาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดราคาแพงเขาอาจจะไม่ซื้อด้วยซ้ำนะคะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อแล้วกันค่ะ จุดเด่นของ Big C นะคะถ้าใครติดตามหุ้นตัวนี้ในกลุ่มค้าปลีกด้วยกันเองก็เรียกว่าเบอร์ต้นๆของกลุ่มไฮเปอร์มาร์เก็ตเลยทีเดียวค่ะแน่นอนนะคะว่าเขาครองอันดับ2นะคะรองจากเทสโก้โ o ตัสค่ะด้วยจำนวนพื้นที่ขายหรือเช่านี่นะคะก็ถึง 800,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะและสาขาเมื่อก่อนหน้านี้นะคะเขายังไม่มีคาฟูเมื่อรวมกับคาฟูแล้วเปลี่ยนเป็น Big C Extra Big C Mini Mart Big C Super Center ก็เลยทำให้สาขาเขาตอนนี้นะคะเพิ่มขึ้น 174 สาขาค่ะถ้าดูจากในประเทศไทยการขยายสาขาปีนี้ยังมีอยู่นะคะและจะขายสินทรัพย์เข้ากองรีดด้วยอยากได้เงินมาลงทุนต่อแต่เนื่องจากว่า ภาระของผู้ถือหุ้นรายใหญ่คาสิโนกรุ๊ปนี่แหละค่ะเขาบอกว่าต้องการไปชำระหนี้เขามีหนี้ภาระในสกุลเงินต่างประเทศเยอะนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเรียกความสนใจของบรรดาผู้ถือหุ้นได้ นอกจากนี้นะคะถ้าเราไปดูรายชื่อคนที่สนใจต้องมาไล่กันทีละเจ้ากันเลยค่ะว่าแต่ละเจ้าเนี่ยจะยอมควักเงินในราคาที่โบรกเกอร์เขาคำนวณออกมาสูงๆอย่างนั้นได้แค่ไหนนะคะเริ่มกันที่ไฮไลท์เจ้าแรกกันก่อนละกันค่ะก็คือกลุ่มนะคะ ไทยเบฟหรือว่ากลุ่ม BJC นั่นเองค่ะเบอรี่ยุคเกอร์นะคะถือว่าเป็นธุรกิจค้าปลีกและก็อุปโภคบริโภครายใหญ่แต่ส่วนใหญ่นะคะเขาจะไปขยายในกลุ่ม CLMV ค่ะซึ่งตอนนี้เขามีเมโทรเวียดนามไปแล้วและตอนนี้พอมีบิ๊กซีประกาศจะขายกิจการในไทยและก็เวียดนามนี่เขาชูมือว่าอยากได้จริงๆเลยนะคะถ้าเกิดได้ไทยด้วยก็ถือว่าเป็นแต้มต่อให้กับเขาเลยทีเดียวค่ะตรงนี้เขาบอกว่าราคาต้องดูกันหน่อยนะกันนะคะว่าจะขายเท่าไหร่แต่ความสนใจในการที่จะยื่นกระดาษไปเป็นรายแรกมีแล้วค่ะแล้วก็ประกาศชัดเจนออกมาแล้วค่ะกลุ่มที่2ค่ะเซ็นทรัลน่าสนใจนะคะเซ็นทรัลนี่ถือว่ามีหุ้นอยู่ในกลุ่ม Big C Super Market ในประเทศไทยอยู่แล้วประมาณ 25% ค่ะและเขามีพวกค้าปลีกเป็นรายย่อยๆอย่างเช่น แฟมิลี่มาร์ทก่อนหน้านี้ที่เขาไปซื้อแล้วนะคะถ้าเกิดบวกได้มาอีกนะคะคือ Big C จะทำให้เกมการต่อสู้ในกลุ่มค้าปลีกของเขาดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพราะต้องไม่ลืมนะคะว่าคู่แข่งของเขานี่ก็ยักษ์ใหญ่พอๆกันแล้วก็การกระจายไปในแต่ละภูมิภาคเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสาขาตรงนี้ก็สามารถช่วยหนุนเขาทำให้ขยายสินค้าได้มากขึ้นช่องทางการขายก็มากขึ้นแล้วก็เซ็นทรัลนี่เขาก็มีหลากหลายสินค้าให้ได้ไปช็อปตรงนั้นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการขยายธุรกิจอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเซ็นทรัลเขาก็ระบุออกมานะคะว่ายังติดอยู่ที่ราคาค่ะเพราะความชัดเจนแน่นอนตรงนี้ยังไม่มีนะคะราคาจะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้ทุกคนสนใจรวมทั้งคนที่อยากจะซื้อด้วยค่ะปิดท้ายกันค่ะอีกเจ้าหนึ่งค่ะไม่พูดไม่ได้นะคะกลุ่ม CP ค่ะถือได้ว่าเป็นเจ้าที่ทุกคนบอกว่าน่าจะสนใจเข้ามาซื้อกิจการด้วยหลังจากตัวเองเนี่ยไปซื้อแม็คโครมาแล้วแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าสนใจค้าปลีกอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือเทสโก้โลตัสนะคะ ถ้าเทสโก้ขายให้เขาตัวกลุ่ม Big C เขาอาจจะไม่สนใจเลยก็ได้ค่ะ ได้เทสโก้เนี่ยถือว่าต่อยอดให้เขาได้มากกว่านะคะ พอดูจากตัวธุรกิจแล้วก็สาขาเอื้อกับเขามากที่สุดค่ะ อันนี้ต้องรอดูแล้วกันนะคะว่าเกมการต่อสู้ราคาตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจตอนนี้เตรียมที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้น Big C แล้วต้องเตือนกันหน่อยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกราคาตอนนี้บวกขึ้นไปจากราคาพื้นฐานอยู่บนการเก็งกำไรหมดแล้วค่ะ ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครสนใจเก็งกำไร ถ้าวันนี้ผ่านที่ 248 ไปได้ ให้ยืนให้ได้นะคะ โอกาสจะขึ้นไปทดสอบอีก 258 บาทก็มีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้นี่ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ กับหุ้นที่มีการเก็งกำไร และมีโอกาสที่โดนทำ tender offer ค่ะ เอามาฝากแล้วนะคะสำหรับหุ้นที่อยู่ในกระแสช่วงนี้ พรุ่งนี้ติดตามต่อแล้วกันค่ะ Money Wise จะไปเจาะหุ้นอะไร แล้วก็มีประเด็นอะไรร้อนแรงให้คุณผู้ชมได้นำไปลงทุนกันต่อค่ะ